สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊ที่ดินพามาดูบ้านเดี่ยวพร้อมสวนหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านบนเนื้อที่ 50.8 ตารางวา ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก แล้วก็ 1 ห้องครัวค่ะ นี่คือด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ทำรั้วที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยแบบสวยๆ ติดโคมไฟหน้าบ้านค่ะ ด้านข้างจอดรถได้ 1 คันนะคะ แล้วก็ติดกับเพื่อนบ้านแฝดหลังนี้ ของเราเป็นแปลงมุมนะคะ ก็จะมีสวนด้านหน้าของ บ้านนะคะ แล้วก็ด้านข้างเข้ามานะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกห้องนี้เลย ติดวอลเปเปอร์ แล้วก็ชั้นวางทีวีค่ะ ประดับผ้าม่าน ฝ้าทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เฟอร์นิเจอร์เป็นโซฟา2ตัว แล้วก็โต๊ะรับแขกกระจกสวยๆ ห้องรับแขกก็จะติดแอร์ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็มองเห็นด้านข้างของตัวบ้านชมสวนได้นะคะ ติดกับห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็คือจะเป็นห้องแรกที่อยู่ติดกับหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ด้านข้างก็จะเห็นหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีแอร์1ตัวค่ะ แล้วก็เจอสวนของข้างบ้านค่ะ ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ ท่านเจ้าของซื้อมายังไม่ถึง 5 ปีนะ built-in ทุกอย่างเตรียมอยู่ค่ะ พอเจอโควิดนะคะ ก็เริ่มอยากจะมีบ้านสวนนะคะ เลยไปซื้อบ้านสวนนครนายกอยู่กับแม่อุค่ะ ก็ให้มารีวิวนะคะ หาผู้ที่อยากใช้ชีวิตอยู่ที่อำเภอ เมืองจังหวัดตรังนะคะ มาขึ้นบ้านใหม่หลังนี้เลยท่านเสกทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วในราคา 3,200,000 บาทนะคะ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์เลย อันนี้ห้องน้ำที่อยู่ใน ห้องใหญ่ของท่านเจ้าของบ้านนะคะ ก็แยกโซนอาบแล้วก็สุขภัณฑ์อย่างชัดเจน ตรงนี้เป็นห้องที่2นะคะ ก็จะเล็กลงมานิดนึงนะคะ ท่านมีลูก2คนนะคะ ก็จะจัดตกแต่งให้เห็น สวนด้านข้างหลังของบ้านนะคะ มีแอร์1ตัว ที่นอนเครื่องนอนทุกอย่างใหม่เอี่ยมหมดเลยนะคะ ท่านกลับมา ช่วงคริสต์มาสนะคะ เลยมาเปิดบ้านให้แม่อูดูนะคะ ทุกอย่างก็ใหม่หมดเนี่ยค่ะ จะเป็นห้องที่3นะคะ ห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลัง ห้องรับแขกค่ะ ก็จะเป็นบ้านที่ไม่โดนแสงแดดนะคะ ก็เลยไม่ได้ติดแอร์นะคะ ห้องนี้แต่ก็ประดับตกแต่งสวยงาม ส่วนห้องครัวนะคะ ก็อยู่ด้านหลังระหว่างห้องเล็ก2ห้องนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำกลางที่อยู่ตรงนี้ค่ะ วางตู้เย็นนะคะ แล้วก็ ห้องครัว มีประตูบานเลื่อนที่จะออกไปชมสวนด้านหลังนะคะ มีโต๊ะอาหารให้เรียบร้อยค่ะ สวยงามหรูหรามากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของด้านหลังค่ะ ท่านเจ้าของก็ต่อเติมเป็นบริเวณซักล้างนะคะ ก็วางเป็นเครื่องซักผ้าตัวนี้ก็ใหม่แกะกล่องนะคะ ยังไม่มีการใช้งานเลย เนี่ยค่ะ ห้องน้ำนี้ก็คืออยู่ด้านหลังนะคะ ใช้ร่วมกันนะคะ ทุกอย่างใหม่หมดนะคะ นี่คือสวนด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นแปลงมุมค่ะ จัดสวนให้เรียบร้อย ยกแปลงนะคะ 3,200,000 บาทค่ะ ราคานี้ไม่ต่อรองแล้วนะคะ แต่ท่าน ลูกค้าที่บอกว่าจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองนะคะ ท่านเจ้าของก็พร้อมจบในราคา 2,900,000 บาทนะคะ ค่ะสนใจเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ในราคา 3,200,000 บาทนะคะ ท่านเจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าหากพร้อมจบในราคา 2,900,000 บาท ผู้ซื้อจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ หิ้วกระเป๋าขึ้นบ้านใหม่ปีนี้เลยค่ะ ติดต่อแม่อู้นะคะ แจ้งล่วงหน้า 0826162428 แม่อู้ไม่ได้อยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ แจ้งล่วงหน้าด่วนๆเลย เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ